สวัสดีนะท่าน เหลือหลังคาแผ่นสุดท้าย เหลือแผ่นสุดท้ายนี่รอร่มไม่ร่มสักทีนี่ ผมก็รออยู่ตั้งนานนี่ เมื่อไหร่มันจะร่มให้สักที เหลือแผ่นสุดท้ายนี่ ขึ้นหลังคากลางแดดแบบนี้เนี่ย โอ้ย ร้อนสุดๆ แต่ว่าดูบรรยากาศเหมือนมันจะร่มอยู่นะทุกท่าน แต่มันไม่ร่ม ดูแดดซะก่อน ขึ้นไปเหยียบเหล็กนี่แทบไหม้ อืม ใกล้แล้ว ใกล้สำเร็จแล้ว เดี๋ยวยิงไม้ฝาไปก็ โอ้ สวยเลยข้างหน้านี่ นี่นี่ขาดไม้ฝานะพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวยิงไม้ฝาเชิงชายนะครับ เดี๋ยวเสร็จจากหลังคาตัวนี้ก็ไปยิงเชิงชายแล้วก็โอเคเลยนี่ สวยเลย อ่า นี่แดดนะ ทำไมมันไม่ร่มให้สักที เดี๋ยวเช็คดูพระอาทิตย์ก่อน โอ้ ใกล้แล้วได้ทุกท่าน นี่พระอาทิตย์ใกล้เข้ากลีบเมฆแล้ว รออีกประมาณสักสิบนาที นี่เข้ากลีบเมฆตรงนี้ก็ได้เลยนี่ นี่กำลังเลื่อนไปเรื่อยๆอยู่ เออ ประมาณอีกสักสิบนาทีรอ ถ้าไม่รอก็ขึ้นเลย ขึ้นแบบแดดแรงๆนี่แหละ โอ้ เพราะว่ารอดีกว่า แดดแรงเกิน <sighs> เหลืออีกนิดเดียวพี่น้องเอ้ย ใกล้จะเสร็จ มุงหลังคาเสร็จก็โอเคแล้วล่ะนะ ที่เหลือก็เป็นงานในร่มแล้ว แล้วเชิงชายด้วย ยิงเชิงชายนะฮะ ต้องเชื่อมเหล็กเชื่อมอะไรนะครับ แดดแรง เดี๋ยวรอร่มก่อนนะทุกท่าน แล้วค่อยขึ้นไปมุง เบื้องต้นก็โอ้สวย สวยงามนะพี่น้องเอ้ย นี่แปรกับตัวหลังคาตรงกันเป๊ะ ไม่ได้เอียงแม้แต่นิดเดียว มันจะเป๊ะเวอร์แล้ว มันได้ฉาก มันได้ฉากไงชมตัวเองซะหน่อย บ้านหลังนี้เนี่ย ในส่วนของปีกออกข้างเนี่ย ผมเผื่อไว้เจ็ดสิบเซนนะทุกท่าน ซึ่งมาตรฐาน มาตรฐานทั่วไปเลยนะ เจ็ดสิบเซน นี่บ้านหลังนี้เมตรหนึ่งนี่ ซึ่งถ้าเราปีกออกเยอะเมตรหนึ่งเนี่ย มันจะไม่สมส่วนกับตัวบ้าน เพราะว่าตัวบ้านมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย เจ็ดสิบเซนนี่คือกำลังสวย ส่วนใหญ่ที่เราทำนะ ไม่เคยถึงเจ็ดสิบสักที บ้านของน้องกิฟก็สามสิบ สี่สิบเนาะ เออ ส่วนบ้านน้องอาร์มก็ ห้าสิบ อะไรประมาณนี้ อันนี้ผมเผื่อให้เจ็ดสิบ เพราะอะไร เพราะว่าไม่อยากให้ฝนมันสาดเข้ามาพวกหน้าต่างพวกอะไรเนาะ ถ้ามีหน้าต่างเนี่ยฝนมันจะสาดเข้าหน้าต่าง หรือว่าสาดเข้าตรงบานสไลด์ เพราะนั้นเนี่ยผมก็ทำปีกออกเยอะๆนะท่าน แล้วก็เลยยื่นออกมาตรงนี้นะฮะ ยื่นออกมา ว่าง่ายๆเจ็ดสิบนะ ยื่นออกมาจากตัวเสาจนถึงนี่เนี่ย อ่า จนถึงเนี่ยแหละเจ็ดสิบเซน แล้วก็ยื่นออกมาจากตัวแปรเนี่ย สิบ สิบห้าเซนนะฮะ สิบนะ สิบเซนถึงสิบห้าเซนกำลังสวยนะครับ อันนี้คือหลักการทำบ้านนะพี่น้องเอ้ย อ่า เพราะว่าเวลาฝนตก อ่า น้ำฝนมันจะได้ไม่ต้องมาโดนตัวแปร แปรมันก็จะได้ไม่เป็นสนิม อ่า อันนี้ก็สวยงามนะ สวยๆเลย บ้านหลังนี้ไร้ที่ติ หา หาหม่องติบ่ได้พี่น้องเอ้ย มันสวยไปหมด อืม เดี๋ยว หาที่ติไม่ได้ มันสวยไปหมด โอ้ เมื่อไหร่จะร่มแล้วนี่ เดี๋ยวส่องดูพระอาทิตย์อีกสักหน่อยก่อน ใกล้แล้วทุกท่านใกล้เข้ากลีบเมฆแล้วอีกประมาณห้านาทีนะรอก่อนทั้งนั้น ร่มเราจะได้ขึ้นง่ายๆหน่อย เออ เราก็ใกล้เสร็จแล้วล่ะ เออ จริงๆเราไม่ต้องทำใส่แปรเยอะก็ได้ ใส่แค่ห้าตัว แต่ที่เราต้องใส่เยอะเนี่ย ก็คือไอ้ตัวจันทันนะทุกท่าน เพราะจันทันห่างเกินเนี่ย เราจะเหยียบแปรไม่ได้ เออ เราจะเหยียบแปรยาก เพราะนั้นจันทันเนี่ยที่สำคัญจันทันเนี่ย เอาประมาณนี้เลย เอาระดับนี้เนี่ยกำลังสวย สังเกตดูช่วงห่างไง ช่วงห่างจันทัน มันจะพอดี เฮ้ย ร่มแล้ว เอาแล้ว ร่มแล้ว ร่มแล้ว อืม เดี๋ยวเช็ค เช็คดูพระอาทิตย์อีกทีหนึ่ง ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว รออีกสักนิดนึง ตอนนี้ยังร่มไม่สนิท ยังมีแดดอยู่ อีกประมาณสามนาทีนะ เริ่มร่มแล้ว เริ่มเงาแดดจางๆแล้ว อืม เริ่มร่มพี่น้องเอ้ย โอเค ร่มแล้ว มา เดี๋ยวผมก็จะขึ้นหลังคาก่อนนะ ฝาก เอฟ ซี ไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม ขออนุญาตขึ้นเป็นคลิปใหม่นะ โอ้นเข้ากลีบเมฆแล้ว ทีนี้ร่มยาว ทีนี้ยาวเลย นู่นเมฆ เมฆเต็มไปหมดเลย ยาวยาวยาว จะไม่แดดอีกประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะ ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ